สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับผม
ครับ
ครับผม smartchisanupong รับบทเป็นลีออนครับ
ครับ jamespongsapak ครับรับบทเป็นภพพานครับ
อ่ะ feedback ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
ก็เกินคาดเนาะสำหรับเจมส์คือต้องบอกว่าเกินคาดครับเพราะว่า
ใช่
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยแล้วเราก็ได้มีเหมือนกับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราก็ไม่คิดว่าเอ้ย feedback ของ LeonPobphan อ่ะมันจะดี
อืม
แบบนี้อะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเราเห็นแฟนๆ feedback มาหลากหลายช่องทางเลยอะไรเงี้ยใน IG อะไรอย่างงี้ด้วยครับเราก็บอกว่าชื่นชอบทั้ง LeonPobphan เลยแล้วก็ดีใจเนาะ
อืม
ครับก็ได้เห็นทั้งคนที่ชอบครับผมคือพวกเราตั้งใจทำแล้วแบบว่าผลตอบรับมันออกมาดีก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับ
อืม
ย้อนกลับไปวันแรกที่จะต้องมาเจอกันมันมีความรู้สึกยังไงบ้างเพราะดูเหมือน มาเหมือนคนละทวีปเลยอ่ะเราก็เป็นจีนและนี่ก็เป็นฝรั่งมาเลยมันคนละทวีปมัน
เหมือนคนละทวีปใช่ไหมครับอ่ะแต่ยังไงฮะสมาร์ทว่ามา
เออ
คือผมกับพี่เจมส์เนี่ยก่อนที่เราจะมาเล่นด้วยกันเนี่ยคือเรารู้จักกันมาก่อนแล้วก็พอไปเจอกันมา
อ่า
casting ก็เอ้าพี่เจมส์เหมือนกับเจอคนรู้จักแล้วก็แบบพอรู้ว่าเราจะได้เล่นด้วยกันก็รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นในระดับหนึ่งแบบความสนิทเราแบบเออเราสนิทกันมาในระดับหนึ่งแล้ว
เออ อืมอืม สนิทมารู้จักกันมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ไอ้ย้อนกลับไปที่รู้จักกันรู้จักกันเพราะอะไร
คือเหมือนมันเป็นโปรเจกต์เล็กๆหนึ่งอันครับผมที่ได้ทำร่วมกันแล้วมันก็ แยกย้ายกันไปอะไรเงี้ยพอแยกกัน่ไปเสร็จ
ใช
ไม่รู้ด้วยอะไรด้วยแหละครับผมมันก็เลยแบบมาเจอกันอีกในโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยแล้ว
อืมก็เป็นความเซอร์ไพรส์
เออใช่คือเราก็ประหลาดใจอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ทำงานกับน้องแล้วเออแบบเราสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยดีใจที่ได้ทำงานร่วมกัน
ไอ้ตอนมาเจอกันนี่รู้ยังว่าต้องมาคู่กัน
ยังครับ
ตอนนั้นยังเหมือนกันครับผม
เพราะตอน casting เนาะตอนนั้นอะยังไม่รู้ครับแต่รู้ว่าน้องก็มา cast เหมือนกันแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าใครจะ
อืม
cast เป็นบทอะไรอะไรเงี้ยครับแต่พอมาวันที่สองเนาะวันที่
ใช่ก็คือเราได้เล่นคู่
แบบลองเข้าคู่กันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอได้มาร่วมกันจริงๆนี่คือร่วมกันครั้งแรกมาหรือว่าเรื่องนู้นคู่กันอยู่แล้ว
จริง ไม่ครับอันนี้คือจริงๆเลยครับเพราะว่าโปรเจกต์ใช่โปรเจกต์ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ซีรีส์ครับ
ครับ อันนี้เป็นครั้งแรก ครับ
คือจากคนรู้จักกันต้องมาเล่นคู่กันมันจะต้องมีปรับมีจูนยังไงกันมา
อืม คือตอนที่ casting พอได้เข้าคู่กันเนี่ยพอเห็นเป็นพี่เจมส์เราผมมองว่ามันทำให้เรารู้สึกสบายใจมากกว่าครับผมที่แบบว่าเอ้ยเราไม่เก่งมันทำให้อาการเกร็งของเราเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ทำให้มันออกมาดีได้ ง่ายขึ้นครับ
อืม
ใช่ครับก็คล้ายๆกันเลยเหมือน ใช้เวลาปรับจูนค่อนข้างน้อยอะครับผมเพราะว่า เหมือนเรา อ่ะโอเคแล้วอะเรารู้ว่าคือเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไม่ต้องแบบมาทำความรู้จักกันใหม่ไม่ต้องมา นั่งถาม อะไรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมัน
<laughs>
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่รู้จักกันมันค่อนข้างที่จะไม่ใช่แค่คนพบผ่านแต่คือก็ค่อนข้างจะสนิทกัน
ก็เลยแบบ ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่า
แสดงว่าพอมาร่วมกันก็ไม่ต้องละลายพฤติกรรมเลยรู้
ก็คือมันก็จะเป็น feel แบบเราห่างกันไปช่วงหนึ่งเนาะอะไรเงี้ยช่วงแล้วพอมากลับมาเจอกันใหม่อ่ะมันก็มีนิดนึงที่เราจะต้องแบบ
อืมใช่ครับ ถามสารทุกข์สุขดิบกันแบบว่าเป็นยังไง
ค่อยๆแบบ
เออ
ต่อกันก่อนพอมันต่อเสร็จแล้วปุ๊บแต่คือพอมันต่อแล้วคือมันติดง่ายแล้วครับหลังจากนั้น
อืม ใช่ครับ
อ่ะแต่พอมาเป็นตัวละครแล้วอ่ะมันจะต้องปรับจูนกันยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนมันก็คือค่อนข้างต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อย่างพบพานนะ
ก็ สำหรับเจมส์กับภพพานใช่ไหมฮะจริงๆแล้วมันมี อะไรหลายๆอย่างนะที่ค่อนข้างตรงกับภพพานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในหลายๆคนอ่ะอาจจะเห็นภพพานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยภพพานดูแบบนิ่งๆเงียบๆดูแบบว่าเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราได้เห็นหลายๆมุมของภพพานเราจะเห็นว่าเอ้ยเขามีความ ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความ มีอารมณ์ได้หลากหลายเนาะมีความรู้สึกได้หลากหลายมี
ใช่ มีมุมแต่ละมุมของเขา
ใช่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเห็นซึ่ง อาจจะช่วงใช้เวลาแบบปรับจูนนิดนึงกับตัวละครแต่ว่าพอเราเข้าแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้าง relate กับเราได้ครับก็ไม่ได้ยากมาก
อย่างเราก็เล่นเป็นตัวเองหรือว่า
เอ้ย
<laughs> ในบางเรื่องครับผมที่ไม่ใช่เป็นตัวเองก็จะเป็นเรื่องแบบเจ้าชู้คาสโนวานี้
อ่า
ห่างไกลตัวมากครับผม
มันไกลมัน
อ่ะยืนยันยืนยันช่วยยืนยันครับ
มันไกลแค่ไหนมันไกลแค่ไหน
<laughs> มากๆ <laughs> ก็แบบ คือ ไม่รู้สิจะพูดยังไงผมก็ไม่รู้ว่า คนที่แบบว่าเอยต้องมี
<laughs> แพรวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
แพรวๆมีเสน่ห์แบบว่าเออแบบต้องหล่อตลอดเวลา perfect ตลอดเวลาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
น้องยังเด็กน้องยังเด็กครับเออ
แต่สิ่งที่น้องทำมารู้สึกว่าดูเป็นธรรมชาติมากเลย
<laughs>
<laughs> ดูจริงมากเลยครับ
นะ อ่าใช่ใช่
<laughs> เอาแล้ว
ก็แสดงว่าเราทำออกมาได้ดีครับผม
อ่า
แสดงว่าต้องมีคนทักบ่อยใช่ไหมดูเราเล่นเป็นตัวของตัวเองหมายถึงว่าดูเป็นธรรมชาติมาก
<laughs> ขอบคุณครับผม
มี
จริงๆเจมส์คิดอย่างนั้นมาว่าน้องดูเล่นเป็นแบบลื่นไหลมากดูเหมือนแบบว่าเหมือนคนมีประสบการณ์
<laughs> ไม่มี ไม่มี
<laughs> คือเราก็เห็นว่าหลังกล้องอ่ะเขาก็จะถามแบบ acting coach ว่า ผมต้องทำยังไงครับแบบผมต้อง เปรยตายังไงผมต้องใช้เสน่ห์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นพอ action ปุ๊บเอาก็ทำได้นี่ เอ๊ะยังไงแต่ก็ทำได้นี่
<laughs>
แสดงว่าสมาร์ทก็คือดีไซน์การแสดงของเราเองเลยว่าต้องใช้ตายังไงเพื่อให้ดูเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์
คือพอมัน action ปุ๊บเราต้องสวมบทบาทใช่ไหมครับผมคิดว่าแบบ ก็เราคือลีออนอะเราจะมาแบบเป็นสมาร์ทที่แบบเขินอายไม่ได้เราต้องแบบเออเราต้องมั่นใจในตัวเองแบบสายตาที่มองคนนู้นมองคนนี้แบบว่ามันต้องแบบ มองเรามองให้เขารู้ว่าเรามองเขาอยู่นะอะไรประมาณนี้ครับผมให้เขารู้สึก
แสดงว่าพอเราได้บทมาแล้วบทเป็น character ของสมาร์ทเนี่ยมันคือค่อนไอ้ character ของลีออนมันค่อนข้างไกลตัวกับสมาร์ทเลย
ในแค่เรื่องที่แบบว่าแพรวๆครับ
อ่าอ่า
อ่าส่วนเรื่องอื่นที่แบบว่าเป็นคนสนุกสนานเฮฮานี่ก็ใกล้ตัวครับผม
อืมแล้วพอคนทักว่าเล่นเล่นเสมือนจริงมาก
ผมรู้สึกผมดีใจนะเพราะว่าผมทำให้เขารู้สึกได้ครับมันแสดงให้เห็นแล้วว่าผมทำออกมาดีครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
แล้วพอมาต้องมาคู่กันต้องมาคุยกันแค่ไหนว่าเราจะต้องแบกคู่เนี้ยพบพันกับลีออนไปด้วยกันมันต้องคุยกันแค่ไหน ให้คู่เนี้ยให้คนจำได้ว่าเออคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะในเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วเรา ใช้คำว่าเราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันครับผมทั้งเจมเองทั้งสมาร์ทเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
สุดท้ายแล้วผมเชื่อในมีไมวายเชื่อในพี่เมย์ว่าบทตัวละครเนื้อเรื่องทุกอย่างอ่ะมันลงตัวแล้วมันแบบดีที่สุดแล้ว มันอยู่แค่เราสองคนคือทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้มันแบบให้มันเต็มที่อะแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะจดจำทั้งลีออนและภพพานแน่นอน
ครับผม
แสดงว่าเราก็ไม่คาดคิดว่าคนจะจดจำเราได้ขนาดนี้
ใช่ก็เป็น feedback ที่น่าดีใจมากๆครับผม
ใช่ครับ
หรือว่าคู่แรกเขาดูน้ำขึ้นน้ำลงอยู่คู่เราก็เลยแบบว่าดูใสๆรักกันแบบว่าฟุ้งฟิ้ง
<laughs>
<laughs> ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามันก็คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะทั้งสองคู่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะก็ลีออนภพพานก็ผมว่าก็เช่นกันนะอะไรเงี้ยถ้าได้
อืม
เออ
ดูถึงจนจบแล้วเนี่ยรับรองว่า เนาะ
มันจะมี next episode อยู่
เออ
อ่าอย่าง EP ล่าสุดก็มีคนก็มาจับตามองว่าสรุปแล้วคือที่เราเดินมาบอกเขาว่าเราจะไปเรียนต่อหรือว่าอะไรยังไงหรือเราจะแยกกันหรือว่ายังไง spoil ได้ไหมหรือว่ายังไง
อุ้ย <laughs> อุ้ย
โอ้ยถ้า spoil นี้ก็คงไม่ได้ต้องแบบว่าไปลุ้นดูเองว่าสุดท้ายแล้วแบบเอ๊ะลีออนเหงาเพราะอะไรหรือหิวข้าวเฉยๆหรือเปล่า
อืมที่เขาทำหน้าเศร้าเพราะอาจจะไม่ได้กินข้าว
เออหรือเปล่านะหรือว่าพบพานอาจจะแค่มาบอกว่าลืมของอะไรหรือเปล่าแอบต้องไปดูครับทุกคน
หิว อืม
เออเออ
<laughs>
ก็คือให้คนคาดเดากันไปเลย
ใช่ครับต้องไปลุ้นกันเอาเองครับ
ใช่ครับ
เออแล้วพอนะวันนี้พอมันจะมี EP พิเศษด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น
ใช่ครับผม
Special Episode ครับ
เอาเป็นยังไงบ้างเล่านิดนึงเพราะว่าจากับเฟิร์สก็เล่ามาแล้ว
ก็สำหรับ Special Episode ก็หลังจากที่เดี๋ยวทุกคนได้ดูจนถึง EP 12 เนาะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วเชื่อว่ามันต้องมี หลายๆคนอ่ะที่จะมีเรื่องราวที่แบบว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ย
เรื่องราวหลังจากนั้น
ใช่แล้วคือรับรองว่าใน Special Episode อ่ะทุกคนจะได้เคลียร์แน่นอนเนาะ
อืมครับ
อืมณวันนี้เราสองคนสนิทกันมากแค่ไหนอะ
เออแค่ไหนดี
<laughs> ก็จริงๆเราก็คือจะพูดไม่รู้จะใช้คำว่ามากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราสามารถแบบเป็นตัวของเราเป็นตัวของตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเรา
<laughs> ใช่ครับ อืม แบบไม่ต้องมาคอย keep look แบบเป็นตัวเราให้เขาเห็นได้เลยครับผม
คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับผม
สิ่งที่พี่ต้องถามคือฉาก NC คนจะรู้เลยว่าฉาก NC ของพี่เมย์ก็คือ ในนิยายก็ว่าเห็นภาพแต่ว่าเป็นซีรีส์มันก็ต้องเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าก็ถ้าเป็น uncut มันก็จะรุนแรงเออมันเป็นขนาดนั้นปะ แม้เราจะไม่ได้มีทุกฉากแต่ว่าพอมันมีแล้วมันก็รู้สึกว่าแฟนคลับก็โอเค
ครับ
จิกหมีกันไปที่ให้ไปอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ แหมเอาไงดีเนี่ย
เล่าที่มาก่อนว่าพอตอนจะเล่น NC ด้วยกันมันจะต้องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ครับก็จับมือกันก่อน <laughs> มาลองจับมือมองหน้ากันก่อนครับผมแล้วก็ลองกอดกอดกันดูแบบ
ทำไมมันยังเขินอยู่เหรอเพราะ
ลด มัน เหมือนกับว่าเพื่อลดความเขินแต่พอทำแล้วก็มันเขินมากขึ้น
เออ
อธิบายพี่ฟังดิว่ามันเขินอะไรสมาร์ท
<laughs> ไม่มันไม่รู้สิครับแบบว่า ก็ปกติอะเราก็คุยกันปกติเป็นพี่เป็น
มันสะกิดเจมส์แล้วก็
เออ
น้องคุยเล่นกันแต่พอเข้าฉาก NC เหมือนกับว่าเป็นพบพานเป็นลีออนแล้วเงี้ยแล้วแบบต้องสลัดความเป็นสมาร์ทเจมไปอะไรเงี้ยผมก็แบบ ก็ตอนกอดก็ตอนกอดตอน ยังไงเดียวผมเริ่มไปไม่ถูก <laughs>
<laughs> ตอบไม่ถูกเลยเหรอ
หนูทำทางนี้ตลอดเวลาคือตอนอะไร
<laughs> หมายถึงว่าพี่เขาช่วยคัดให้ผมหน่อยไม่ไหวแล้ว
มันยังไงอารมณ์ตอนนั้นคือก่อนเล่นมันจะต้อง
มันต้องสลัดความเป็นสมาร์ทเจมไปครับผมก็แบบลดความเขินแต่พอเรากอดเราอะไรกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเขินมากขึ้นครับผม
แต่ความเขินอะผมว่าความเขินตรงนั้นมันอย่างที่สมาร์ทเคยพูดหลายครั้งว่าความเขินตรงนั้นมันช่วยทำให้ เขาเรียกว่าแบบ
มันทำให้ดู real ขึ้นมันดูทำให้ดูจริงขึ้น
ความรู้สึกของลีออนและพบพานอ่ะมันดู real ขึ้นเพราะว่าเหมือนทั้งคู่ก็ยังใหม่
อืม
ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนกับเป็นครั้งแรกของเขาทั้งคู่เหมือนกันอะไรอย่างงี้มันก็เลยเป็นความแบบเคอะเขินที่แบบผสมกัน
อืม
แต่ถ้าตาม character ของลีออนก็คือเขาค่อนข้างจะเรื่องพวกนี้เขาเชี่ยวชาญมาตลอดนะ
ใช่เขาแพรวๆครับ
ใช่มันต้องทำยังไงให้มันดูเชี่ยวชาญ
แต่กับ แต่กับพบพานคือแบบ กับพบพานลีออนจะดูเป็นแมวน้อยไปเลยครับผมแต่มันก็มีฉากที่บอกอยู่ว่าผมจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมด
เออ
มาใช้กับพี่ภพคนเดียว
เพื่อคุณเออ
อ่า
เออ
แล้วอย่างพอตอนกอดเราเขินอะไรเขาเขินอะไรเจมส์
<laughs> ก็ปกติมัน feel แบบว่า
ไม่ได้ปกติมันคือปกติคือยังไง
<laughs>
<laughs> ก็ปกติคือแบบเรากินข้าวด้วยกันเราพูดคุยเล่นด้วยกันเราไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวขนาดนั้นแต่ว่ากอดก็แบบมันก็เคยเขินนิดนึงมันต้องมีบ้างครับ
ใช่คือมันคือการแบบแนบชิดที่แบบว่าไม่
เออ
ไม่มีเสื้อผ้า
ได้แบบ อ่ะดูอ่ะก็ด้วยครับก็
<laughs>
ส่วนหนึ่งครับผม
มันมีอะไรขนลุกหรือว่ามันรู้สึกแบบว่า
มันอุ่นอุ่นอุ่น
มันอุ่นๆ
เออ อะไรอย่างเจมส์อะเป็นยังไงบ้างเขาดูค่อนข้างจะตื่นเต้นมากกับฉาก love scene แล้วเราอะ
<laughs> ก็จริงๆผมก็ตื่นเต้นไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถึงตรงนั้นแล้วก็อย่างที่บอกคือ ก็ต้องสปิริตครับก็ต้องทำเต็มที่เพราะว่าคือทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยคือเขาเต็มที่มากๆแล้วคือวันนั้นเราถ่ายสาย
อืม
NC ไป4 ชั่วโมงได้ครับ
อืม
ตั้ง
แค่ไม่ถึง แค่เบรกอีเบรกเดียวใช่ไหมถ้า on air อะ
ใช่ครับแค่ตอนนั้นถ้า
ใช่
on air ตอนนี้คือแค่นี้ครับผม
ทำไมมันไม่ติดตรงไหนมันติดตรง
คือ
มันเก็บละเอียดมันเก็บมุม
ใช่ครับ
ทุกมุม
นู้นมุมนี้ใช่ครับ
คืออย่าบอกว่าคือพี่เมย์ก็ไม่ได้ปล่อยให้ผ่านง่ายๆต้อง
ใช่
อ่ะพี่เมย์บีบว่าอะไรอยากได้แบบไหน
<laughs> อ่า
พี่เมย์อะเขาบอกว่า
แอร์มันไม่เย็นเหรอเจมส์พี่เขินกว่าสมาร์ทแล้วว่าพี่ว่า
<laughs>
แอร์ไม่เย็นเหรอว่าไง
รู้สึกร้อนๆค่ะ
เร่งแอร์ดิ
ควันขึ้น
เออ เขาบีบว่าอะไร
ไม่ ไม่คือด้วยความที่อยากให้งานออกมาดีครับพี่เมย์เขาก็เลยต้องการทั้งอารมณ์ความรู้สึกภาพเสียงทุกอย่าง
อืม
มันก็ต้องมาเรียกว่ามาครบหมดเพื่อให้มันดูจริงและดูเรียวให้คนดูรู้สึกอินไปด้วย
อ่ะภาพอารมณ์พี่เข้าใจได้แต่เสียงมันต้องทำอะไรเหรอ เสียงมันคือยังไงมันจะต้องยังไง
มัน
อ่า
ไปดูในตอนนั้นดีกว่า
พี่ดูแล้วไงพี่ก็เลยถามว่าภาพอะพี่เข้าใจได้อารมณ์อะโอเคตาเยิ้มแต่เสียงมันคืออะไร
ต้องไปดู
พี่เจมส์ผมไปแล้ว
เพราะ ว่าเจมส์แค่ทำอย่างนี้อ๋อโอ้เจมส์แค่โอ้อย่างเงี้ยแค่นี้เองมันต้องดีไซน์เสียงประมาณโปรเจกต์ไหน
เอาแล้ว
ผมโยนเลยอะ
อธิบายดิเจมส์
ไม่ก็อย่าง อย่างแบบอ่ะอย่างเวลา kiss กันจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
มัน
า
เออ
ก็ต้องแบบมีแบบ เสียงอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
อืม
เออ
มีเพื่อให้มันดูจริงไง
เสียง ปากกับปาก
อะไรอย่างงี้ครับผม
เออ มันยากไหมกับการที่มันไม่สามารถสมมติถ้าเกิดเราพูดอ่ะมันเป็นเสียงได้แต่ถ้าเวลาจูบกันมันจะต้องทำเป็นเสียงมันจะต้องทำยังไงให้ไม่เกิดเสียง
อ่าครับ
ก็คือต้อง
ไม่ผมว่าธรรมชาติอ่ะมันก็เป็นเสียงอยู่มันก็เกิดเสียงได้อยู่แล้วนะผมว่าผมก็เลยมันก็เลยแค่โอเคเราก็พยายามแสดงให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดมันก็นั่นแหละครับตอนที่ทุกคนเห็นนะ
<laughs> ใช่มันเป็น <laughs>
ไม่อย่างนั้นเสียงนี้กี่เทค
ครับ
เสียงจุ๊บกันเนี่ย
โอ้ยผมจำได้ว่าวันนั้นคือแบบ เหมือนเมาจูบ
เมาจูบ
มองจุ ก็คือจะเติมลิปบ่อยหน่อย
<laughs> ใช่ครับ
ครับวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ4 ชั่วโมงทำไมมันถึงยาวนานขนาดนั้นนะ
ก็คืออย่างที่บอกครับว่าเก็บรายละเอียดคือเก็บหลายมุมครับ
ตรงไหนที่มันนานที่สุดที่จะต้องแบบว่าพี่เมย์ยังไม่ได้อารมณ์พี่เมย์อ่ะ
ก็น่าจะตอนอยู่บนเตียงนั่นแหละฮะ
มันก็อยู่บนเตียงแต่เริ่มแล้วลูก ถูกไหมล่ะมันก็ต้องเริ่มอยู่ตั้งแต่บนเตียงแต่เริ่มแต่หมายถึงว่าตรงซีนตรง edit ตรงไหนที่รู้สึกว่าพี่ขอเพิ่มตรงเนี้ยพี่ขอให้มันดูแบบ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือเขาจะมี insert หลายหลายหลายมุมอย่างเช่นแบบว่า
อืม
feel แบบ มือแบบมือเกาะหลั่งมือแบบว่าจับที่ผม
ใช มือ ขยุ้มหัว
แบบที่ไหล่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อให้แบบมันดูมีอารมณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบต้องเก็บเจาะรายละเอียดหลายมุมอะ
ในเมื่อฉากนั้นผ่านมาแล้วพี่ถามจริงพอเล่นฉากนั้นอะเราเขินกันตรงไหน ถ้าต้องมองหน้ากันเนี้ยเขินไหม
ไม่นะครับ
อ่ะแล้ว
เอาจริงเหรอเรื่องนี้เขินอยู่เลยนะ
อ้าวเหรอ
อ่ะแล้วเขินกันเขินถามว่าเขินจริงๆไหมเวลามองหน้าจะต้องเล่นฉาก NC ด้วยกันที่แบบว่าเออต้องแนบเนื้อกันอย่างเงี้ยมัน
<laughs> คือถ้าสำหรับผมอะถ้าตอนนั้นมันเป็นพบพานกับลีออนในความสัมพันธ์ตอนนั้นอะ มันเขินน้อยกว่ากับการที่ถ้าสมมติเนี่ยมองกันตอนเนี้ยคือตอนนี้ผมเขินมากกว่า
อ่า
เออ
ถ้ากับตอนนั้นนะฮะ
แล้วตอนอ่ะแล้วเราเขินอะไรสมาร์ทเขินอะไรเขา
คือตอนเนี้ยถ้าให้มองหน้าผมไม่เขิน
อืม
แต่ถ้าให้แบบไปฉากนั้นกลับไปฉากนั้นก็คือก็ยังเขินเหมือนเดิมผมว่าไม่ว่าจะผ่านไป กี่ฉากกี่ฉากที่เป็น NC เนี่ยผมว่าผมก็จะเขินเหมือนเดิมครับผม
อ่ะ
กับอะไรแบบนี้
อย่างพี่เจอย่างเจมเขาบอกว่าเขา รู้สึกว่าการจูบมันยากสำหรับเราอะไรมันยากสำหรับฉาก NC ที่เล่น
ไม่ยากครับบอกไปเลย <laughs> เอา
ไม่
เอ้า
ไม่ใช่เหรอ
ถ้าบอกว่าตอบไม่ยากนะพี่ก็ย้อนกลับไปตัดอัน edit อันแรกที่บอกว่ามันยากกับจูบ มันจะย้อนแย้งกันลูกมันไม่ได้
<laughs>
เออ
มันสำหรับผมมันก็คล้ายพี่เจมส์อะผมก็คือเรื่องจูบเรื่ององศาของกล้องอะไรอย่างนี้คือแบบเราจะทำเกินเฟรมไม่ได้มันจะไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมมันมีปัญหากับเสียงไหมอย่างที่พี่เจมส์พูดว่าเสียงจูบมันจะต้องได้หลายมันต้อง take ให้พี่เมย์ได้ยินอ่ะ
ก็อย่างที่พี่เจมส์พูดแบบถ้าเราจูบกับรู้สึกกับมันจริงๆมันจะออกมาโดยธรรมชาติครับผมมันกับเราตบมืออะไรเงี้ยถ้าปากประกบกันแล้วมันก็อาจจะมี
อ่า
ด้วยความเมื่อกี้ที่เราต้นคลิปเราบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แต่ในฉาก NC ฉากนั้นเราต้องเป็นการคนคุมเกม
ครับ
มันจะต้องยังไงโปรเจกต์ยังไงมีภาพในหัวไหมก่อนเล่น
อืม
ก็คือเราต้อง นำเขาให้ได้เหมือนกับจูงมือเขาไป
เออ
อย่างเช่น
เชื้อเชิญ
ที่แบบเขาปิดตาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกพี่พกปิดตาทำไมมองผมสิ
เออ
ครับผมก็ต้องเป็นผู้นำครับ
เออ มันหนักใจมาด้วยความที่พี่เรา เขาก็เล่นไว้หนักเออลีโอกับไอเนี่ยเฟียสเขาก็เล่นไว้แบบว่า
อ่าดูเดือด
NC เยอะ แล้วพอมาถึงฉากเราคนก็คาดหวังว่ามันจะต้อง
ครับ
NC เราอะ
คือ <chuckles> ของเขามันก็ดูเดือดอยู่แล้วอะนะของเราก็แบบ
เออก็ลากไปหมดนะ
ด้วยความที่เรากุ๊กกิ๊กกันมาแล้วอะมัน สำหรับผมนะฉาก NC ของผมก็คือแบบมันดูแบบมันดูมีความแบบ
ใส
ยังน่ารักอยู่อะ
อ่าใช่ใช่อย่างคู่เขาก็เคยบอกว่าคู่เขา NC เขาคือแบบอะไรนะเหมือน ถ้าเปรียบเสมือนแบบยาดองงูเห่าอะไรเงี้ยเออ
ๆทำไมของเราเป็นเยลลี่เหรอคะลูก
<laughs>
ไม่ของเราอาจจะเป็นแค่แบบค็อกเทลแล้วกันเออแบบ
อา
เออ
เดี๋ยวอย่าดองงูเห่า
ใสๆอยู่เหมือนบ้าน
เรา
<laughs>
มีการช่วยร่วมดีไซน์มาเพราะว่าเพราะของเขาก็มีร่วมดีไซน์กับพี่เมย์ไปว่าเออฉากตีตูดอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพจำของเรามีดีไซน์มา
ครับ
ก็
หรือว่าแค่คิดในใจว่า4 ชั่วโมงเนี้ยทำไมมันเหมือนทั้งวันวะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีหรือยังไง
<laughs> ไม่ เออคืออาจจะไม่ได้ร่วมดีไซน์ขนาดนั้นแต่ว่าตอนที่เราเล่นอ่ะพี่เมย์เขาก็ปล่อยให้เรา improvise ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างตอนจูบตอน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออก็รันยาวจนกว่าจะมีเสียงคัด
คุกคี คุกคีทางใน
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เขา
<chuckles>
เออ
ก็ปล่อยให้เราลอง improvise ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือก็ช่วยขายไปด้วย
ก็ครับผม
ก็เหมือนกับว่าเสนอไอเดีย <laughs>
ก็ ว่าโอเคไหมครับอะไรเงี้ย
เออเออเออแล้วหลังจากเนี้ย EP ที่จะพรุ่งนี้แล้วก็ตอนพิเศษมันจะมีอีกไหม NC สำหรับเราอ่ะ
อุ้ยบอกไม่ได้ครับ
อืมบอกไม่ได้เลยครับ
บอกไม่ได้เลยครับเอ๊ะอาจจะมีหรือไม่มีนะเอ๊ะต้องไปดูครับผมบอกไม่
<laughs>
เออแล้วพอไงพอถ่าย
ได้ครับ
NC ออกไปแล้วคนก็พูดถึงว่ามันดูแบบละมุนดูแบบน่ารักสมกับที่เราซื้อหมีให้เขาไง เป็นรู้สึกยังไงบ้างตุ๊กตาที่ซื้อให้เขาอะ
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่ทุกคนชอบมันก็อย่างที่ผมบอกก็แสดงว่าเราทำออกมาดีจนทุกคนอินไปกับเรา
อินตามครับ
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อืม
ครับผม
อ่ะฝากหน่อยพรุ่งนี้เหลือ EP สุดท้ายว่าเราตกลงเราจะกลับมาคบกันหรือว่าเราจะกลับต่างประเทศกับแม่หรือว่ายังไงเออ
<chuckles> จะเกิดอะไรขึ้นนะ
ครับผมก็สำหรับวันศุกร์นี้นะครับผมเป็น EP 12 ครับ EP สุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนครับมาติดตามครับผมมาดูบทสรุปกันนะครับทั้ง เลโอเฟียสนะครับแล้วก็ลีออนกับภพพานด้วยเช่นกันครับว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไรว่า teaser ที่ทุกคนเห็นนี้มีแมววาจะตัดแกงอีกหรือเปล่า
อืมเพราะเขาแกล้งหลายรอบมาก <chuckles>
เอ๊ะหรือจะเป็นไปตามนั้นเอ๊ะยังไงบอกไม่ได้ไงต้องติดตามครับรับรองว่าสนุกแล้วก็ทุกคนต้องแบบจดจำแน่นอนครับ
และเรือเราไม่ล่มเนอะ
ครับผม
<laughs> ไม่มีทางล่มแน่นอนครับก็คือยิ่งกว่าไททานิก <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ